และในช่วงสุดท้ายแบบนี้มีกิจกรรมดีๆจากพี่โยรินรออยู่แล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วครับ กิจกรรมดีๆ แบบนี้ต้องมาเจอกันในช่วงนี้ฮะ วันนี้ผมจะพาน้องฟ้าและคุณผู้ชมตรงไปที่จังหวัดสุพรรณบุรี ภายใต้ชื่องาน All New Vios Have It All Drive It Now ติดตามพร้อมกันในช่วงของ Happy Today by Toyota ครับ ช่วง Happy Today by Toyota ช่วง Happy Today by Toyota สัปดาห์นี้ผมจะขอพาคุณผู้ชมตรงไปที่จังหวัดสุพรรณบุรีกันนะครับ ส่วนจะเป็นกิจกรรมอะไรนั้น เดี๋ยวเราไปชมพร้อม ๆ กันเลยครับ และตอนนี้ก็เดินทางมาถึงที่โชว์รูมโตโยต้าสุพรรณบุรีกันแล้วนะครับ อยากจะทราบกันแล้วใช่ไหมฮะว่ากิจกรรมข้างในนี้เขามีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะเข้าไปชมพร้อมๆกันเลยนะครับ
In vain, I will never be the same without you, without you.
กิจกรรมที่ว่านี้ก็คืองาน All New Vios Have It All Drive It Now นั่นเองครับสำหรับงาน All New Vios Have It All Drive It Now มีกิจกรรมเยอะแยะมากมาย ไม่ว่าจะเป็นโซนเกม โซนการประกวดภาพถ่ายกับกิจกรรมโพสต์ถูกใจ Like It Now นอกจากนั้นในงานยังมีกิจกรรมที่น่าสนใจอีกหนึ่งอย่างก็คือการกดปุ่มไฟลุ้นรับบัตรช้อปปิ้งฟรีอีกด้วยแหละครับ
I can't rest, I can't fight. All I need is you and I without you, without.
ส่วนกิจกรรมบนเวทีก็จะมีการประกวดจากน้องๆ โรงเรียนต่างๆ เข้ามาร่วมสร้างสีสันภายในงานอีกด้วยแม่อยากจะชมการแสดงของน้องๆกันแล้วใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยดีกว่าว่าจะน่ารักขนาดไหน เดี๋ยวเราไปชมพร้อมกันเลยครับ เป็นยังไงบ้างครับ ได้เห็นความน่ารักของน้องๆกันไปแล้ว มาเอาใจผู้ใหญ่กันบ้างดีกว่า กับคอนเสิร์ตสุดพิเศษกับผู้ชายคนนี้ครับรุจเดอะสตาร์นั่นเอง อยากจะฟังเสียงเพราะๆของรุจเดอะสตาร์กันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงเพราะๆของผู้ชายคนนี้กันเลยดีกว่าครับ
จะรักเธอต่อไป เพราะทำอะไร ก็ห้ามใจไว้ ได้ เป็นครั้งแรกที่มันรักใครไปโดยไม่ต้องคิดไม่สนว่าตอนสุดท้ายผลมันจะถูก หรือผิดเธอไม่รู้ไม่เป็นไร ขอแค่ใจได้แสดงความจริงข้างใน ที่ฉันมีต่อเธอ
ต้องบอกว่ามาถึงไฮไลท์ของงานในวันนี้กันบ้างแล้วครับนั่นคือการลุ้นรับบัตรกำนัลช้อปปิ้งฟรีมูลค่า หนึ่งหมื่น บาทเลยทีเดียว เดี๋ยวเราไปดูโฉมหน้าผู้โชคดีกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นใครกันบ้าง
สาม สอง หนึ่งเปิดครับเปิดออกมาครับเปิดออกมาครับใครได้กุญแจได้หนึ่งหมื่นนะใครได้กุญแจได้หนึ่งหมื่นครับกุญแจครับกุญแจครับกุญแจยืนก่อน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 
Right from the start, you were a thief, you stole my heart, and I, your willing victim. I let you see the parts of me that weren't all that pretty, and with every touch, you fixed them. You've been talking in your sleep. Oh, oh, things you never say to me.
เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับสำหรับกิจกรรมสนุกๆที่ทางรายการของเราเอามาฝากคุณผู้ชมสำหรับครั้งหน้าจะมีกิจกรรมดีๆที่ไหนอีกผมสัญญาว่าจะนำมาฝากคุณผู้ชมอีกอย่างแน่นอนแหม่แต่น่าเสียดายจังครับเวลาในช่วงของ Happy Today by Toyota หมดลงแล้วครับเดี๋ยวกลับไปที่สตูดิโอเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเนื้อหาสาระที่รายการเรามาฝากคุณผู้ชมในสัปดาห์นี้
และในสัปดาห์หน้าเราสองคนจะมีอะไรดีๆมาฝากคุณผู้ชมติดตามกันได้ในรายการ โมเดิร์น ไลฟ์ ทุกวันเสาร์ทางช่อง ห้า เวลาเที่ยงตรงสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ